สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันกับหนุ่มอีสานใต้แล้วครับมื้อนี้ นี่กำลังเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้กำลังจะฮอดไอ้อุดมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิมีด่านตรวจเยี่ยวบ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้สิถืกตรวจเยี่ยวบ่ สิรอดบ่มื้อนี้ครับ ด่านอุดมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งกันเลยครับ นี่ก็ใกล้จะฮอดแล้วครับ ใกล้จะฮอด แต่มาบางเช้านี่เห็นตั้งอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้ยังตั้งอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปถ้าเบิ่งกันครับ ว่าสิรอดหรือเปล่า แต่บางเช้าก็ถืกตรวจเยี่ยวมาแล้วนะครับ อยู่วังน้ำเขียวถืกตรวจมาแล้ว มื้อเช้าถืกตรวจเรียบร้อย เบิ่งขากลับเบิ่งจะถืกบ่ แต่ด่านจะตั้งบ่ โอ้ ยังตั้งอยู่ครับผม ยังบ่ทันไป ยังบ่ทันเก็บ ยังบ่ทันเก็บ ยังตั้งอยู่ ยังตั้งอยู่ ไปเบิ่งกันเลยครับ จะถืกเอิ้นตรวจบ่มื้อนี้ เบิ่งกันเลย ผมคิดว่าบ่น่ารอดครับผม บ่น่ารอด ว่าไอ้หม่องจอดรถยังโล่งๆ อยู่เลย เหมือนถืกหรือเปล่า รอด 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 รอด
ตัวอะไรท่าน
เชือกฟางครับ
ตรวจที่ซ้าย ตรวจคนขับคนเดียว
บ่รอดครับ เห็นได้บาดนี้ ตรวจทั้งขาไปขากลับ มาพออีหยัง มื้ออื่นมานี่ตรวจอีกบ่นี่ ตรวจกันดีจัง ลงไอ้ซื้อข้าวกินกันครับผม เวียดนามนะ ตรวจดีจังครับ เยี่ยวอ่ะ นี่ครับ ซื้อข้าวแล้วเลยนะครับ อันนี้กำลังเดินทางกลับครับผม บ้านนี่ยังอยู่อุดมทรัพย์อยู่นะครับ เบิ่งมื้ออื่นอีกนะครับ มื้ออื่นผมมาอีก ถ้าเบิ่งมันสิตรวจอีกบ่ ตรวจดีจัง เอาเกณฑ์หยังมาวัด มา 10 มื้อก็ตรวจ 10 มื้อนะครับ จะบอกให้ด่านนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม แล้วติดตามคลิปหน้าครับผมว่ามื้ออื่นสิตรวจอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปได้เลยครับผม ฝากไว้นำครับผมกับหนุ่มอีสานใต้ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ